ครับ สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ ในรายการปั่นสบายสไตล์ MR.ZooZoo วันนี้ MR.ZooZoo ไม่ได้มาปั่นนะครับ จะให้น้องแตงนางฟ้า EP ที่ 2 ของ MR.ZooZoo ครับมาปั่นอีกครั้งนะครับ มาปั่นเจ้านางฟ้านะครับโอ้โห น้องแตงมาแล้วนะครับโอ้โห
สวัสดีค่ะพี่ซู วันนี้ให้น้องแตงมาปั่นจักรยานนางฟ้าคันนี้นะคะ
ครับให้น้องแตงมาปั่นอีกรอบนะครับ เป็นไงเป็นไงโอ้โห สวยหรือเปล่า MR.ZooZoo ว่าสวยนะครับโอ้โห ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ปั่นสบาย สบายสไตล์ MR.ZooZoo ด้วยนะครับ ไปกันต่อครับ ให้น้องแตงปั่นอยู่นะครับ ตอนนี้ โอ้โห ให้น้องแตงปั่นนางฟ้านะครับ นางฟ้าประกบนางฟ้านะครับโอ้โหเป็นไงเป็นไงโอ้โห สวยมากเลยครับ สวยมากเลยครับ MR.ZooZoo รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่น้องแตงมาปั่นอีกรอบนะครับโอ้โห เป็นไงบ้างครับ ปั่นเจ้าคันนี้อีกครั้ง น้องแตงเป็นไงบ้างครับ ปั่นเจ้าคันนี้อีกครั้งนะครับ
เบาสบายมากเลยค่ะ MR.ZooZoo
โอ้โห เป็นไงเป็นไงโอ้โหเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับ ให้น้องแตงมาปั่นอีกครั้งนะครับ เพราะมันเหมาะสมกับน้องแตงซะเหลือเกินนะครับโอ้โหเป็นไงเป็นไง โอ้โห ไปกันต่อครับ นางฟ้าปั่นนางฟ้านะครับโอ้ย สวยมากเลยครับโอ้โห สวยมาก สวยสวยสวยเหลือเกินครับสวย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 ครับโอ้ย MR.ZooZoo ว่าสวยนะครับโอ้โหเป็นไงเป็นไงโอ้โห นางฟ้าปั่นนางฟ้า โอ้โหเห็นหรือเปล่าโอ้โห limited edition ของ MR.ZooZoo นะครับ วันนี้น้องแตงมาปั่นอีกรอบนะครับ โอ้โหเป็นไงเป็นไงโอ้ย มี100คันในจักรวาลนะครับโอ้โหรถแชมป์โลกครับรถแชมป์โลกครับโอ้โห มาปั่นอีกครั้งนะครับ ที่สวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับ แวะมาออกกำลังกายกันได้นะครับ เป็นไงเป็นไงโอ้โห นางฟ้าปั่นนางฟ้าโอ้โห สวยงามมากเลยครับ สวยเหมือนนางในฝันเลยครับ สวยเหมือนนางในฝันเลยครับโอ้โหเป็นไงเป็นไง โอ้โห สวยมากเลยครับน้องแตงปั่นอยู่นะครับโอ้โหเห็นหรือเปล่าโอ้โห อยากให้น้องแตงมาปั่นวันละ100 รอบอะครับคันนี้ <laughs> เป็นไงเป็นไงโอ้โห ยาวไปเลยครับให้น้องแตงปั่นไปเลยนะครับ เจ้านางฟ้า มาเจอน้องแตงวันนี้ทำให้ MR.ZooZoo ลิ้นพันหมดเลยเพราะน้องแตงสวยผิดปกตินะครับวันนี้จากที่สวยอยู่แล้วสวยเข้าไปอีกครับโอ้โหเป็นไงเป็นไงโอ้โห
ชมแปลกแปลก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ปั่นสบายสบายสไตล์ MR.ZooZoo ด้วยนะครับเห็นหรือเปล่าลิ้นพันหมดแล้วโอ้ย <laughs> ยาวไปเลยครับ
ฉีดวัคซีน ธนาคารไทยสตอรี่มูลค่า
สวยนะครับสวยนะครับMR.ZooZooว่าสวยนะครับโอ้ยเป็นไงเป็นไงโอ้ย โอ้โห
จักรยานนี้เบาสบายด้วยนะคะพี่ซู
โอ้โหแน่นอนอยู่แล้วโอ้ยมันเหมาะสมกับน้องแตงนะครับคันนี้โอ้ยMR.ZooZooอยากให้น้องแตงไปเลยนะครับคันนี้
ให้น้องจริงหรือเปล่าคะ
จุดๆๆครับ
<laughs> แต่น้องแตงขอมาปั่นบ่อยๆนะคะพี่ซู
ได้เลยครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ
บรรยากาศดีมากเลยนะคะ
ใช่ โรแมนติก โรแมนติกครับโรแมนติกครับโอ้โหเห็นหรือเปล่าน้องแตงปั่นอยู่ครับโอ้ย เหมาะกับเจ้านางฟ้าของMR.ZooZooเลยซะเหลือเกินนะครับนางฟ้าประกบนางฟ้าโอ้โห นางฟ้าขี่นางฟ้าเห็นหรือเปล่าโอ้ย ไม่อยากจะบรรยายเลยครับว่ามันสวยแค่ไหนครับโอ้ย มันเจอนางฟ้าแล้วนางฟ้าตัวจริงเลยนะครับโอ้ย
วันนี้คนปั่นเยอะมากเลยนะคะMR.ZooZoo
ใช่ คนมาออกกำลังกายอะครับน้องแตงคนมาออกกำลังกาย
อ๋อ ไม่เคยมาเลยนะคะนี่ครั้งแรกเลยค่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันนะคะ ตรงนี้เลย เดี๋ยวเรามาให้อาหารปลากันนะคะ